สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมนาย Enyo นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Payday 2 ในด่าน Heat Street ถนนแห่งความวุ่นวายนะครับ ในระดับ Overkill ซึ่งด่านนี้เนี่ย เป็นด่านที่ผมก็บางทีก็ไม่ชอบนะ เพราะว่ามันมีบางส่วนที่มันตำรวจเยอะ เดี๋ยวก็คอยดูกันนะ
You're not getting me this time.
ตอนนี้นายแมทกำลังหนีไปแล้ว ปล่อยตำรวจให้มันเนียด ให้มันผ่านไปก่อน
Don't worry. I've got a driver standing by. He'll come and pick you up. Eddie, get cracking. You need to pick the... All right, I'm on my way.
ซึ่งด่านนี้เป็นด่าน Remake ของ Payday 1 นะเนี่ย ซึ่งใน Payday 1 เรามีเนื้อเรื่องว่าเราต้องจับตัวไอ้แมทเนี่ย เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ในภาค 2 เราต้องจับตัวแมทเพราะว่าแมทเนี่ย มันมีข้อมูลที่จะเล่นงานแก๊งเราได้ เราต้องกำจัดมัน กำจัดจุดอ่อน อะไรโคเกอร์ ตรงส่วนนี้ส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบเลยในภาค 2 ถ้าเล่นไม่ดี โอเค ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาผมจะเปิดบุก โอเค เห็นไหมตรงนี้เป็นส่วนที่ยุ่งยากเลยในภาค 2โอเค ช่างหัวตรงนี้ไป ไม่ต้องเอาเงินแล้ว
Scanning target's location.
แต่ถ้าในภาค 1 ตรงนี้จะเป็นส่วนที่อันตรายที่สุดแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมเล่นภาค 1 มาก่อนเนี่ย ตรงเนี้ย ผมต้องหลบตรงเนี้ยกันมันเลย ตั้งแคมป์ตรงเนี้ย ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ โอ้ บูลโดเซอร์ ช่างมัน ไม่สนใจ ไปแล้ว โอเค รอดและ อะไร อะไร ให้ อะไร โอเค ผมจะอ้อมทางนี้ เทอร์เรตมาช่างมัน ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าจะเป็นตรงนี้ ผมจะยิงมัน โอเค มีคนหาแก๊สโซลีนได้แล้ว ต่อไปตรงนี้เราต้องไปเผาตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นน้ำมันอยู่ ท่าทางแมทจะโชคไม่ดีแล้วสินะ เราต้องหาด้วย น่าจะใช้ประมาณ 3 ถังอะ เออ หาอยู่ไหนโอ้ยเสียงมาเลย เสียงมาเลย ถ้าในภาคหนึ่งเนี่ยเนื้อเรื่องน่าจะประมาณว่าแมทร่วมมือในการโจรกรรมกับแก๊ง Payday แล้วอยู่ดีก็หักหลังด้วยแบบว่าไงต้องการผลประโยชน์ 100% นะ ยิง เออ
Dragon! Come on, come on!
หาไม่เจออะ เจอแล้ว โอเค บึ้มไปซะ หรือถ้าคนอยากได้ achievement ใน ตอนช่วงนี้ก็ปล่อยมันไม่ต้องเอาแก๊สโซลีนไปราด รอเห็นได้ข่าวว่าประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แล้วมันก็จะออกมา แบบว่าเฉยๆเลย หน้าด้านๆ
Hey, Dragon! Come on!
เห็นไหมได้ยินเสียงไหม ร้องกันมันเลย แมทนายแมท Matt Roscoe พูดน่าสงสาร อะไรไม่ต้อง get the fuck up ไป
Get up and fight! Get the fuck back up!
โอเคนายแมทมาแล้ว
Wait! No!
ไป
Don't kill me! I have information that Jiro will want to hear.
ช่วงนี้แหละ ช่วงกด F รัวๆ
Get up and fight! Get the fuck back up!
ไป
Get moving!
Go faster, bitch. Go, go, go.
Bitch.
Move on!
Run like the wind. The longest steps more often. Pick up that pace.
Get moving! Hands in the air!
ตอนนี้แหละเราจะต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์หลบหนีแล้ว
Go, go, go.
ให้เราไปเคลื่อนที่ที่ลานจอดรถตรงด้านซ้ายของเรานะ ระหว่างนี้ เรารำคาญมากเลยรำคาญ ยิงสองทีจบเรื่อง หวังว่าจะให้ไป ขัดข้องสักพักหนึ่ง
Get up and kill these bastards! Hurry up! No more shield!
โอเค
You'll survive.
Move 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 move
Got a first aid kit here, amigo.
อะไร ผมจะทำ achievement นี้ซะหน่อย ระเบิด ไม่ตาย ว่าแล้ว
Watch out for the taser! Taser got a fucking power!
โอ้บูลโดเซอร์ ไม่ใช่ปัญหา
Can you move up to a higher point? It's hard to get in close where you are now.
โอเค จากบทสนทนานี้เราก็รู้ว่าเราไม่สามารถให้เฮลิคอปเตอร์ลงได้ เราต้องไปนี่ อีกทางหนึ่งแล้วกัน เหมือนเป็นยอดเขาอะไม่ยอดเขายอดเนินมากกว่า ยอดเนิน
Follow me! This ain't over yet. Get up!
แล้วไม่เนินภูเขานะเนินถนนไอ้ห่า
Come on, move! Move, you bastard! Run!
อยู่ไหนเต่า ตรงนี้ไม่มี ไม่น่ามี
Run!
ผมใกล้หมดแล้ว กระสุนใกล้หมด ดีไม่ดีสวัสด turret มันจะ deploy ตรงนี้อีก เป็นตัวปัญหาแหละ ในการ extraction
Run!
Cloaker cocksucker is dead.
โอ้โหใครเนี่ย
Hey, Tony!
โคเกอร์คอกซัก เกิล
Come on, come on! Get a move on!
ไป Move it
Hey, Shane! Come here! Follow me! Hey, Shane!
Move โอเคสองคนนี้เคลียร์ทางด้านบนแล้วผมสบายแน่นอนทำมือโปร
Follow me! Get a move on!
ไป Move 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 get a move on
Down!
Move it
Dallas, follow me! Now! Dallas, come on, follow me!
move on move move
Run faster! Stay where you are! Get a fucking move on! Move, you bastard! Come on, move! Move it! Get a fucking move on! Come on, move! Move!
Move เข้าใจไหม move อะ
Shane, follow me! Now! Move it! Move! Move it! Faster! Get a move on! Shane, follow me! Move it! Move faster! Get a move on! Get a move on! Move!
ส่วนตรงนี้คนก็เยอะขึ้น
Move, you bastard! Hey, Dragon, come here! Follow me, bastard!
ปืนระเบิด อันเนี้ยเป็นปืนที่ผมชอบมากเลย เพราะว่ามันยิงแนวตรงด้วยและสามารถทำไกลได้ไกลกว่านี่อีก สามารถแม่นยำกว่าด้วย ว่าแล้วเนี่ยงานเข้าแล้ว ไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้เรางานเข้ากับสวัสดิ์เทอริตแถวนี้แล้ว ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องนี่หลบหนี ผ่านในแมทแล้วก็หลบหนีเลย เดี๋ยวเราต้องตั้งแคมป์แล้ว โอเค มีคนช่วยแล้ว
Come on now.
ตอนนี้เราต้องรอเฮลิคอปเตอร์แล้ว โอเค เดี๋ยวเติมกระสุนก่อน เพราะว่าตรงนี้อันตรายแน่นอน ปืนระเบิดสุดที่รักไปใส่ไปก่อน โอ้ มาแล้ว สองทีก็ร่วง จบ ชะงัก ตอนนี้มันกำลังซ่อมอยู่ โอเค น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบอะไรให้แล้วกัน โอเค ไกล มันทำนี่ถี่แนวตรงในระยะที่ดีมาก แล้วมันก็จะล่วงไปเลย นี่แหละ ผมชอบปืนลูกระเบิดนี้แหละ ต่อไปเคลียร์ landing zone ช่างมันเถอะพ่อกันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไป
Come with me.
ไป ไปเลย ชิวๆไป ไป ไอ้แมท ไป เจ้าแมท โอเค 1 นาที ไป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 
Follow me. Dragon, come with me. Dragon, follow me.
น่าจะมีแบบเอฟเฟกต์ทำให้นี่ โอเค เรียบร้อย
The prisoner is your prize, my friends. Keep him locked up and safe. He probably has information that someone doesn't want you to have. See if you can extract some of it.
ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเล่นด่านกินบิดไปแหกคุกด้วยกันท่ามกลางสายฝนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ